สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเจอกันใน SolidWorks ตอนที่ เจ็ด นะครับสำหรับตอนที่ เจ็ด นี้นะครับเราจะมาเขียนนะครับแบบท่อนะครับตามแบบนี้เลยนะครับด้วยคำสั่ง Swept นะครับใน Feature นะครับขนาดของท่อนี้นะครับผมกำหนดนะครับ diameter นอกเอาไว้เป็น ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับความหนา สองมิลลิเมตรนะครับส่วนความสูงนะครับด้านล่างกับด้านบนเนี่ยนะครับผมได้กำหนดเอาไว้เป็นนะครับหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับความยาวของท่อนะครับก็กำหนดเอาไว้เป็น สองร้อยมิลลิเมตร นะครับ เดี๋ยวครับเรามาเริ่มเขียนกันเลยครับผมไปที่นะครับ New Document นะครับจากนั้นนะครับเราเลือกที่ Part นะครับแล้วก็โอเค นะครับ ผมจะทำการสเก็ต นะครับในระนาบ Front Plane นะครับทำการคลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วมาที่สเก็ตนะครับ จากนั้นผมจะใช้คำสั่ง line นะครับในการสเก็ต นะครับ ผมจะทำการสเก็ตนะครับ รูปร่างหน้าตานะครับให้คล้าย เป็นแบบนี้ก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับนักศึกษาครับจากนั้นนะครับ ผมจะใช้ Smart Dimension นะครับ มากำหนดขนาด นะครับแนวตั้งนะครับ หรือความสูงนะครับของเราเป็นเท่าไหร่นะครับตะกี้หนึ่งร้อยถูกไหมครับ ความยาวสองร้อย นะครับผมใช้ Smart Dimension ในการ Edit ขนาด นะครับตำแหน่งนี้ก็หนึ่งร้อยเหมือนกัน เห็นไหมครับเราก็จะได้รูปทรงนะครับคล้าย นะครับตัวอย่างตะกี้นี้ นะครับจากนั้นนะครับตรงตำแหน่งมุมเนี่ยนะครับเราจะทำการ fillet นะครับหรือลบมุมโค้งเป็นรัศมีนะครับ ด้วยคำสั่ง fillet นะครับผมเลือกคำสั่ง fillet นะครับจากนั้นนะครับมุมในการ fillet ผมเนี่ยนะครับจะใช้ เป็นรัศมีสามสิบ นะครับผมก็แก้ไขตัวเลขจากสิบเป็นสามสิบนะครับ ทีนี้นะครับเราสามารถนะครับ นำเมาส์มาวางที่ตำแหน่งจุดนี้ได้เลย นะครับ ผมขยับเมาส์เข้ามานะครับนักศึกษาจะเห็นว่านะครับวางตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้จะขึ้นเป็นสีส้มนะครับ พอเวลาเราคลิกนะครับคลิกซ้ายหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับเขาจะดับให้เราเห็นว่านะครับ จะ fillet นะครับขนาดนะครับ ตัวเลขสามสิบเนี่ยประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับเราก็จะได้นะครับส่วนโค้งรัศมีสามสิบ นะครับตามสีเหลืองนี้เลย นะครับจากนั้นก็ทำการกด enter หนึ่งครั้ง นะครับหรือคลิกเครื่องหมายถูกนะครับก็ได้ นะครับเราก็จะได้นะครับ ที่เราเขียนขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันเป็น path หรือเป็นเส้นทางเดิน นะครับของวงกลม diameter นะครับผมจะทำการกด คอนโทรล เจ็ด นะครับเพื่อให้ นะครับแบบที่เราสเก็ตขึ้นมาเนี่ยนะครับวาง isometric view นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับผมจะทำการ เขียนวงกลม นะครับตำแหน่งที่ pointer ผมอยู่เนี่ยนะครับเขียนวงกลม นะครับ diameter ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ นะครับมีความหนานะครับสองมิลลิเมตรนะครับก็คือเราจะต้องทำการสเก็ต สองวง นะครับจากนั้นเรานำวงกลม นะครับ ให้วิ่งตามเส้นนะครับวิ่งตามเส้นนี้นะครับเส้นนี้จะเป็นเส้นทางหรือเป็น path ของ พื้นที่หน้าตัดที่เราจะ ทำการสเก็ตต่อไปนี้ นะครับเขาจะวิ่งตาม path นี้ด้วยคำสั่ง swept นะครับ โอเคนะครับคอนเซปต์จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมจะทำการเริ่มสเก็ตวงกลมนะครับ ที่ระนาบ top plane นะครับ นะครับคลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วมาที่สเก็ตนะครับ แล้วมาที่ normal to ผมมาที่สเก็ตอ่าโอเคครับ อันนี้คือเป็นระนาบ top view นี่ครับ ก็คือระนาบ top plane นะครับอันเดียวกัน นะครับ จากนั้นผมใช้คำสั่ง circle นะครับ สเก็ตวงกลมนะครับ diameter นะครับ Smart Dimension เหมือนเดิมนะครับ diameter ยี่สิบห้า นะครับเริ่มต้นที่จุด origin นะครับ จุด center ของวงกลมนะครับ ความหนานะครับความหนา ของท่อเนี่ยสองมิลลิเมตรนะครับผมใช้คำสั่ง offset เอานะครับหรือเราจะใช้คำสั่ง circle นะครับเขียนขึ้นมาอีกวงหนึ่งก็ได้นะครับผมใช้คำสั่ง offset นะครับคำสั่ง offset นะครับในการ offset นะครับ จากนั้นผมมาเลือกที่ วงกลม diameter นะครับยี่สิบห้า นะครับตำแหน่ง parameter เนี่ยนะครับเขาจะ default เป็นสิบนะครับผมเปลี่ยนจากสิบเป็นสองนะครับ จากนั้นนะครับผมนำเมาส์มาคลิกที่ผิวที่เป็นสีเทา นะครับแต่ถ้าเรามาคลิกที่ workspace นี้นะครับ ตัวตัววงกลมที่จะถูก offset นะครับ เส้นนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะ offset ออกไปด้านนอก นะครับถ้าเราคลิกผิวที่เป็นสีเทาเนี่ยนะครับเขาก็จะ offset เส้นนี้นะครับเส้นที่เป็นสีฟ้าเนี่ยเข้ามาด้านในนะครับผมทำการคลิกตำแหน่งนี้นะครับหนึ่งครั้ง นะครับนักศึกษาครับ เขาก็จะทำการ offset เส้นนี้เข้ามาด้านในนะครับ จากนั้นเรากด Control เจ็ด ดูนะครับ ดู View Isometric View ดู นะครับนักศึกษาจะเห็นว่า นะครับ วงกลมที่เราทำการสเก็ตขึ้นมาเนี่ยนะครับระนาบที่เราทำการสเก็ตก็จะเป็น Top Plane เห็นไหมครับ ส่วนเส้นทางเดินเนี่ยนะครับหรือว่า path นะครับที่เราสเก็ตเนี่ยนะครับก็เรา sketch ใน Front Plane นะครับสเก็ต นะครับอันดับแรกสเก็ตที่หนึ่งเนี่ยนะครับ sketch path นะครับสเก็ตเพื่อให้เป็นเส้นทางเดินของตัว วงกลม diameter นี้ นะครับเดี๋ยวเราจะใช้คำสั่งนะครับ swept นะครับเอาวงกลม diameter นี้นะครับให้วิ่งตาม path นี้ นะครับเราก็จะได้ ท่อ นะครับรูปทรงตามตัวอย่างตะกี้นี้นะครับขึ้นมาหนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวนะครับต่อไปนะครับผมจะมาที่ feature นะครับจะเห็นว่านะครับคำสั่งที่เราจะใช้ก็คือ sweep นะครับผมสามารถเลือกคำสั่งได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราไป เลือกตรงไหนต่อนะครับ นักศึกษานำเมาส์มาที่สามเหลี่ยมเล็กๆตำแหน่งนี้นะครับศึกษาคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ผมจะทำการเลือกที่สเก็ตสองก่อนแล้วกันนะครับ จากนั้นกด Control ค้างไว้นะครับแล้วมาเลือกที่สเก็ตหนึ่ง นะครับ เขาก็จะโชว์ draft เป็นนะครับสีเหลืองให้เราดูนะครับอันนี้คือคำสั่ง sweep นะครับ จากนั้นนะครับเราทำไงต่อก็ทำการกด enter หนึ่งครั้ง นะครับหรือเราเลือกที่เครื่องหมายถูกก็ได้นะครับเราก็จะ ได้ นะครับท่อนะครับมาหนึ่งท่อตามรูปทรงนะครับตามตัวอย่างตะกี้นี้ นะครับอันนี้คือการใช้นะครับคำสั่ง sweep นะครับในฟีเจอร์สามมิติ ฝากนักศึกษาไปนะครับทดลองทำดูนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ